เปิดไมค์เม้าท์ เปิดไมค์เม้าท์ มาแล้วจ้า เปิดไมค์เมาท์แล้วก็ต้องเปิดกล้องด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับ 2 ศิลปิน โอ้โห ต้องบอกเลยว่ารุ่นใหญ่ เดี๋ยวที่จริงเราจะต้องนั่งสลับกันไหม <laughs> แต่ไม่เป็นไรขึ้นแคปชั่นชื่อไปแบบนี้แล้ว ไม่ต้องบอกแล้วใครเป็นใครนะ สวัสดีพี่ส้มเช้งและพี่โอ่งด้วยครับ สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้ฟังและได้ชมอยู่นะคะ
เออ นะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็เลยทำให้เราบอกว่าเราได้เห็นทั้งหน้าแล้วก็ได้ฟังทั้งเสียงไปพร้อมๆกัน
เยี่ยมเลยค่ะ
วันก่อนนี้พี่ส้มเช้งก็เพิ่งโทรมาเดินหลังไมค์
นี่ไงยังเปิดอยู่เลย เมื่อกี้เปิดให้ดูเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ขับรถไปสระบุรี
ไปถ่ายรายการนะฮะ
ไปถ่ายรายการนครนายก ไปนครนายก
อ่า
เปิดก็เปิดคลื่นนี้แหละค่ะพอเปิดปุ๊บเสียงดนตรีมันขึ้น เอ๊ะทำไมคุ้นเพลงนี้จังวะ เอ้า
เออ
เขาเปิดยายฉิมเก็บเห็ด
เออ
เออ แต่ว่าเป็นน้องอีกคนหนึ่งเป็นน้องอีกคนหนึ่งนะน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งฟังชื่อไม่ทันพอเขาเปิดเสร็จแล้วเขาก็คือหมดเวลาของเขาพอดีเลย
เออ อ๋อ เออเออเออ อืม
ก่อนหน้านั้นก็คือไปสระบุรี
อ่า
โทรไป
อ่า
โทรมาขึ้น พอคุณบอกเบอร์โทรปุ๊บ จำได้เลยกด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 ติดเลย
เออ
ท็อปรับ
อ่า
อืม
บอกส้มเช้งสามช่าค่ะไปทักว้าว
อ๋อ ได้ครับแหมก็เรียกว่าที่นี่เปิดบ่อยมาก เปิดไปเจอที่ไรก็จะเจอกันบ่อยๆ
อืม
เพราะว่านี่เป็นการแนะนำเพลงใหม่ประจำสัปดาห์ด้วย
อ๋อเออ
เออนะครับก็เป็นเพลงที่เนี่ยทำมาใหม่แล้วก็จะบอกว่ามีเปิดกันทุกชั่วโมงนะ
อืม
เพลงใหม่เนี่ยเรามีทุกชั่วโมงที่จะเปิดกันไปแบบคนนั้นบ้างคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเนี้ยเป็นช่วงเวลาของแบบ คนแบบอยากจะต้องการอะไรที่มันดูสนุกสนุก
อืม
เพลงสนุกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเพลงจึ้งจังจึ้งจังอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าสนุกสนานกันไปนะครับอ่ะนะต้องบอกคุณผู้ฟังแบบนี้ว่าที่จริงทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกันมาต้องเล่าย้อนความไปก่อนเลยบางคนบอกอ้าวมาทำงานร่วมกันได้ยังไงอะไรยังไง
อ่า สนิทกันตอนโควิด
อืม
อ๋อ
เออโควิดเป็นเหตุเออเป็นเหตุก็คือช่วงนั้น
ทำไมเป็นคู่ล่ะ
ทำบุญ
น่ะเราทำบุญเราทำกับข้าวแล้วก็ทำเป็นอาหารกล่องอะไรเงี้ยไปส่งตามสถานที่ต่างๆที่เขาไม่สามารถออกมาซื้อข้าวซื้ออะไรได้อะไรเงี้ยก็ไปส่งทั่วหมดเลยพอถึงเวลาก็บางทีก็ไปส่งบางทีก็มีองค์กรต่างๆอะมารับ
อ๋อ อ๋อ อืม อ่า
เขาก็เห็นว่าเราอะทำบุญ
อ่า
อ่า
เห็น
เอา
เขา
อาจารย์โอเล่ยืนผัดกับข้าวคู่กับพี่
เออ
อ๋อเหรออ๋อหมายความว่าเจ๊โอ่งเนี่ยก็คือเห็นพี่ส้มยืนผัดยืนอะไรอยู่
ส้มเขา อ่า อ่าฮะ
เออ
ก็เลยอยากจะแบบว่าเป็นจิตอาสาด้วย
ใช่ร่วม
ทำบุญ
เอ
บุญ
ร่วมบุญกับเขา
อนะครับแล้วตอนที่ไปแจกนี่ไปแจกกันยังไง
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
เมื่อก่อนเรานั่งรถใส่รถตู้ ทำเป็นชุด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 เลยก็คือเปิดรถตู้ค่ะแล้วก็เปิดส่งเลยส่งเลยเราก็ไม่ลงไปเพราะมันโควิดแรงมากเนาะส่งก็คือเขาวิ่งมาเราก็ใส่แมสเขาก็ใส่แมสส่งส่งส่งไปทั่วหมดท่าน้ำนงท่าน้ำนนท์
เออ แล้วก็หย่อนตามบ้าน เออเออ อืม
ไปถึงนู่นเลยแถวแถว อะไรนะ ที่เป็นช่วงสลัมอะค่ะคลองเตย
อ๋อตลาดคลองเตยโอ
ใช่ไปถึงนู่นเลยก้ลางคลองเตยก็จะไปตอนค่ำๆหน่อยอะไรเงี้ยรถไม่ติดอะไรเงี้ย
เออ โอ้แต่แล้วแต่ช่วงนั้นแบบว่าทุกคนสตันนอกเหนือจากโอเคออกจากบ้านไม่ได้สิ่งหนึ่งคือ ของกินหายาก
หายาก
ของกินหายากเราอะโชคดีนะเรามี FC ที่เขาทำหมูนั่นคือโชคนิพนธ์หมูป่านั่นต้องกราบขอบคุณเขาด้วยส่งหมูมาแบบหลายสิบโลมาก
ฮะ
ฉะนั้นเรามีวัตถุดิบแล้วเนี่ยผักหญ้าพริกเพิกเราหาไม่ยากแล้วเราก็หารอบๆบ้าน
เออ เออนะฮะแล้วก็เจ๊โอ่งก็ส่งกำลังเงินมา
กำลังเงินมา
สนับสนุนด้วย
ค่ะ
สมทบ
เออนะครับต้องถามเจ๊โอ่งอย่างนี้ช่วงโควิดเนี่ยนักร้องก็สตันกันไปบางคนก็ไม่รู้จะทำอะไรใดๆบางคนแบบไปขายนั่นทำนี่อะไรเงี้ยเจ๊โอ่งทำอะไรช่วงโควิด
ไลฟ์ร้องเพลง
ร้องเพลงไปเรื่อย
ไม่ได้ขายอะไรเลย
ใช่ไม่ได้ค่าย
ขายเสียงอย่างเดียว
ขายเสียงตอนนั้นจะน่าจะรวมตัวร้องเพลงกันตอนนั้น
<laughs> ให้เขาฟังเสียง
อ๋อสามพี่น้อง
อืม ประมาณนั้น
แล้วก็ได้ฟังเพลงพี่พึ่งกันแบบฉ่ำเลยช่วงนั้นเลยทีเดียว
ค่ะช่วงนั้นค่ะ
นะฮะก็นะครับก็เลยสนิทกันตั้งแต่ช่วงนั้นเป็นต้นมา
ใช่
นะครับ
ใช่
ความสนิทที่ไปมาหาสู่หรือไปทำอะไรกันยังไงบ้าง
โอไปมาหาสูตรส่วนมากเราให้เขามาหาเรา
<laughs> ทำไมฮะ
เพราะบ้านเขาเป็นบ้านธรรมะ ถ้าไปบ้านเขาก็สวดมนต์อย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
ไม่สนุก แต่บ้านเราเนี่ยบ้านเราเดินสายกลางไง
อ๋อ
เรามีทั้งธรรมะและอาธรรม
เออ
<laughs> ตอนเช้าเราพาเข้าวัดก่อน
นะ เออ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 
กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงหัวใจดีๆก่อนนะค่ำๆเราก็พามาดิ้งดัง
เออ เออ
ให้ฝึกให้ฝึก
แต่จะบอกว่าหลังๆเนี่ยเราจะเห็นพี่ส้มเนี่ย เวลาทำเพลงเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำเดี่ยวๆจะต้องมีแจมกันนั้นอ่ะแจมแบบแก้วบ้างแจมฝนบ้างแต่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยังไง
คือเรื่องของเรื่องน่ะ เราอะอยากทำเพลงแล้วก็ทำแล้วนะแต่ความรู้สึกว่าเหมือนมันไม่มีแรงกระตุ้นอะไม่มีแรงกระตุ้นว่าเอ้ยต้องทำแล้วต้องรีบออกนะตรงเนี้ย
คือถ้าเกิดทำเดี่ยวมันก็แบบว่าเหมือนแบบเฉยๆไปเงี้ย
เฉยๆ
เฉย
เหมือนเราไม่มีตัวกระตุ้นอะ
ๆอ๋อ
อย่างฝนเนี่ยก็คือคุยกันนานแล้วฝนบอกพี่ส้มเราทำเพลงกันเราทำเพลงกันอ่ะเหรอเอาฝนดูเพลงมาแล้วกัน
เออ
เอ้ยถ้าฝนแล้วเดี๋ยวชวนไอ้แก้วอีกคนแล้วกันก็เลยชวนแก้วมาเออก็ชวนแก้วมาทำก็คือหนึ่งเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุข
เออ อ่า เออ
สนุกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เลยทำ
นะฮะเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยคือมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วเออชอบเลย
ชอบชอบ อืม
นะฮะมีศิลปินคนโปรดในดวงใจไหม
ถ้าดวงใจก็ต้องพี่พึ่งอ่ะ
คนเดียวเท่านั้น
คนเดียวเท่านั้นน่ะ
เออ
เพราะว่าเราเริ่มประกวดร้องเพลงเราก็ร้องเพลงพี่พึ่งอย่างเดียวเราไม่เคยร้องเพลงคนอื่น
เออนะฮะนี่อยู่กับน้องสาวเขาแล้วเนี่ย
ใช่ไปมามาสนิทกันเฉยเลยเออสนิทกันแล้วความรู้สึกว่าพอได้คุยเรื่องหลายๆอย่างเอ้ยเราชอบน้องคนนี้ว่ะมันธรรมชาติดีคุยไปคุยมาเขาก็บอกเออเขาชอบเราอ่ะ
เอ อ เออ
ดู บางมุมบางมุมในความคิดในการพูดพี่เหมือนพี่พึ่งเลยอะเอ้ย เหมือนหน้าตาไม่เหมือน
เฮ้ย เออ
แต่ว่าการพูดการจาหรือพี่
การกระทำ
อ๋อเห
การกระทำ
การกระทำ
รอเป็นยังไงไงไอ้ให้เจ้าโอ่งบุญเล่า
เหมือน อืม
การกระทำของพี่ส้มเป็นอะไรที่แบบมีคล้ายของพี่พึ่งหลายเรื่องตั้งแต่เรื่องรักครอบครัวทำมาหากินเรื่องสมองในการที่แบบเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง
อ๋อทำนู่นทำนี่ทำนั่นอ๋อ
พัฒนาตลอดพัฒนาตลอด
เออ
อ๋อ
และเป็นคนรักสวยรักงาม
อ่า
เนี่ยอันเนี้ยทุกอย่างเนี่ยเป็นพี่พึ่งหมดแม้กระทั่งเวลานั่งรถไปด้วยกันน่ะ
แล้วคุยแบบตลก
คุยคุยตลกปกฮะเนี่ยคือนิสัยพี่พึ่งเลย
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เราจะนั่งอยู่ข้างหลังแล้วพี่พึ่งจะนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยแบบเนี้ยแบบนี้เลยที่เป็นอยู่เนี่ย
อ่า เออ
คุยสองแง่สองง่ามอะบางทีเราคุยผู้หญิงอะเราก็คุยได้ใช่ไหมเพราะโอ่งก็บอกพี่ส้ม
เออเออเออ เออเออ
พี่รู้ไหมเนี่ยพี่เหมือนพี่พึ่งมากเนี่ยหนูนั่งรถพี่พึ่งพี่พึ่งก็จะพูดอย่างเงี้ย
ก็จะคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นคำแบบว่าคำโบราณโบราณที่เขาด่าเด็กอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อ่า อ่าอ่าอ่า
ที่สองแง่สองง่ามบอกพี่นี่คือพี่พึ่งเลยอะเออเออแปลกเว้ย
เออ ทั้งที่ช่วงที่พี่พึ่งมีชีวิตอยู่นี่คนนี้ก็บอกไม่ได้เจอ
ไม่ได้
ไม่รู้เจอไม่ได้รู้จักแต่
ไม่ได้เจอไม่ได้เจออยู่แล้วไม่ได้รู้จัก
แปลกมากก็บอกว่าเป็นนักร้องคนเดียวอ่ะที่ฉันไม่ได้สนิทสนมแต่ว่าฉันศรัทธา ในเขาเนี่ยเป็นนักร้องคนเดียวที่ตายแล้วฉันนั่งร้องไห้โอ้โหร้องไห้แบบกูเป็นไรเขาเป็นโคตรเป็นเง่าเลยกูเนี่ยกูมานั่งร้องไห้สงสารเสียดายเขา
จริง
จับใจ
มีแต่คนบอกเสียดาย
จับใจ
เออนะต้องถามเจ้าโอ่งเอาเป็นว่าสมมติว่าวันนี้นะวันนี้นะพุ่มพวงดวงจันทร์ยังอยู่ในวัยแบบ60กว่าๆแล้วถูกป่ะ
64ค่ะ
64แล้ว
อ่า
คิดว่านางจะเจิดจรัสฉายแสงยังไงบ้างในมุมของน้องสาว
เชื่อว่าเขาก็ยังเป็นราชินีลูกทุ่งอยู่นั่นแหละ ทุกอย่างก็ต้องเป็นเขาเพราะเขาต้องเป็นหนึ่งเสมอ
อืม
เขาเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรเลย
ผู้นำเนาะ
เขาต้องใช่
เออ
เป็นผู้นำ
ผู้นำเทรนการร้องผู้นำเทรนการแต่งตัว
แต่งตัว
อาจจะต้องเป็นครูบาอาจารย์ถึงเป็นคนนั่งตัดสินนักร้องโดยที่ตัวเองไม่อ่านหนังสือไม่ออกก็ได้
เออต้องเป็นอย่างนั้น
เออ
พี่พึ่งต้องมีจุดนี้แน่นอน
ต้องเป็นคอมเมนต์
ต้องไปเป็นนั่งเป็นกรรมการตามรายการทีวีต่าง
แน่นอนเพราะเขาเป็นคนที่หูทิพย์มาก
แน่นอน
ๆเออ
อืม
คือฟังปุ๊บนี่อันนี้เพี้ยน
อ่ะ
ฟังปุ๊บอันนี้ไม่ได้
อ่านะและแน่นอนที่สุดนะครับวิทยายุทธในการแบบฝึกฝนอะไรเงี้ยดูเหมือนว่าถ้าเกิดในบรรดาพี่น้องทั้งหมดเลยเจ๊โอ่งนี่ก็คือโดนดักสุดเพราะว่าต้องเคี่ยนสุดอะไรสุดอะไรยังไงรู้ไหมหรือว่าให้ไปดูเองแต่ว่าพอผิดมาเนี่ยโดน
อ่า อ่า
อย่างนี้ป่ะ
คือพี่พึ่งจะเป็นคนที่เขาจะพูดเสมอว่าดูเยี่ยงและให้เอาอย่าง
อืม
เขาจะมาคำนี้จะไม่มีการสอนต้องร้องอย่างนี้นะต้องแบบนี้ไม่มีเพราะว่าตัวเขาบอกเขาก็พูดว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ครูพักรักจำ
เออ เออ เออ
อืม
เออ
เขาก็ฝึกมาจากวิทยุก็คือแม่ผ่องแม่ขวัญจิตอะไร
ฟังนักร้อง
เอ
อย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ฝึกมาจากตรงนั้นเขาบอกว่าทุกอย่างใช้ความมานะด้วยของตัวเอง
อ
ถามหน่อยมีเรื่องคาใจแล้วมีคนถามมาเยอะมากบอกจริงไหมตอนที่พี่เพิ่งเริ่มป่วยอ่ะ
เออ
อือฮึ
เวลาร้องอยู่หลังเวทีอ่ะโอ่งเป็นคนร้อง
ใช่ค่ะเรื่องจริง
ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ใช่
อันนี้บอกตรงๆเลย
เรื่องจริงค่ะเพราะว่าผมจะเป็นคนที่ร้องเพลงอยู่หลังเวทีให้กับพี่พึ่งตอนที่พี่พึ่งที่
เรื่อง
ช่วงที่แบบเขาไปเล่นหนัง
อ่า
ไปเล่นหนังแล้ววิ่งเข้ามาแล้วแบบ บางทีไม่ทัน
ไม่ทัน
ก็ต้องแต่งหน้านู่นนี่นั่นก่อนจะออกไปหน้าเวทีแฟนพุ่มพวงเนี่ยเราจะต้องร้องจนถึงท่อนสุดท้าย
อ๋อ
และพี่พึ่งจะคว้าไมค์ออกไป
เออเขาบอกว่า
เออ ซึ่งแฟนหน้าเวทีรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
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 อัน
นึกว่าร้องพุ่มพวงร้องอยู่หลังเวที
เพราะเสียงแก้วเสียงเดียวกัน
ใช่ เออ
แล้วจนมาถึงพี่พึ่งป่วยช่วงที่ป่วยแบบพี่พึ่งก็จะยืนหน้าเวทีแล้วเราก็จะยืนร้องอยู่บนเวทีเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อก็เรียกว่าไปร้องช่วย
เออ
ใช่ค่ะ
ร้องช่วยนะครับหลังๆเนี่ยงานหลังๆนี่ที่ถ้าเกิดว่าเราเห็นในโซเชียลนะก็จะเป็นงานที่แบบว่าพี่พึ่งรู้สึกจะใส่ชุดดำๆป่ะที่แบบร้องไม่ไหวเลยเหมือนนั่งๆแล้วอะตอนนั้น
อืม
อันนั้นที่วัดน่าจะเป็นวัดวังน้ำขาว
คือ เออนั่นคือร้องไม่ไหวจริง
เออ ไม่ไหว คือออกจากโรงพยาบาลมาเพราะว่าเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะหมอยังไม่อยากให้ออกแต่พี่พึ่งมีความรู้สึกว่า
ๆเออ
อืม
งานทางงานอ่ะ
ต้องรับผิดชอบ
ทางวัดไม่ยอม
อ๋อ
ก็เลยต้องมาเขาก็เลยแบบ พอร้องท่อนแรกเห็นป่ะขึ้นท่อนแรกปุ๊บ
เออ
จบท่อนสุดท้ายเลย
เออ
ยืนชะเง้อ
เออ
อืมเขาก็บอกว่าเออเอาใหม่เอาใหม่จำไม่ได้
นะ จำไม่ได้อ๋อก็คือมันยาเยอะอะไรมันสตันไปหมดเลย
มากมากคือในช่วงที่พี่พึ่งป่วยเนี่ยต้องบอกว่าตอนนั้นมันยังไม่รู้ว่าโรคอะไร
อืม
เออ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 
ยังไม่รู้ว่าโรคอะไรรู้แต่ว่าเป็นภูมิแพ้และแพ้แต่เองแต่ไม่รู้ว่าอะไรหนักขนาดนั้น
อ๋อ
รักษาตามอาการ
ก็ตามอาการไปเพราะว่ามันตอนสมัยนู้นโอ้โหมันไกลมากกับการที่จะต้องมียา
รักษาเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออนะ
ไขข้อข้องใจนะเพราะว่าเนี่ยคือได้ข่าวมาจากคนในบอกว่าสมัยพี่พึ่งป่วยนะไอ้โอ่งเป็นคนร้องอยู่หลังเวทีเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเพราะคนเราเป็นหนึ่งที่นั่งดูอะเราไม่รู้หรอกว่าเสียง
นะ
ไม่รู้ค่ะค่ะจะ
ใครเออ
อืม
ไม่รู้
มีความแบบเป็นเสียงพี่พึ่งเลยอ่ะเออ
เออนะครับอ่ะปีนี้33ปีผ่านไปเร็วเหลือเกิน
ใช่
เร็วเหลือเกินและต้องบอกว่าเป็นนักร้องคนเดียวที่มีคนพูดถึงมีงานรำลึกถึงอย่างต่อเนื่องและยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แบบว่างานใหญ่ถึงแม้ว่าอะโควิดอะไรใดๆก็แบบว่าทำอะไรพุ่มพวงไม่ได้จริงไหม
ตายตายแล้วเหมือนไม่ตายเลย
ทำไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
งานใหญ่มาก
ก็มีอยู่ปีนึงที่มีโควิดใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็โอ้ยโควิดคนจัดงานไม่ได้
อ่างานวัดก็ไม่มี
ไม่มี
เออ
แต่เราเนี่ยไปยืนร้องเพลงให้กับพี่พึ่งที่ตรงศาลาริมน้ำ
อ่าฮะ
เออ
แล้วพ่อไปพจน์น่ะจอดรถตู้อยู่
ใช่จำได้
ไอ้จ๊ะก็มาเขาฟังรายการอยู่เขาเข้าเลยขับรถเข้ามาเลยมาหา
เออ
เออ
แล้วมายืนร้องกับตรงใต้ต้นไทรตรงนั้นน่ะ
อ่า
คนนี้มาเยอะมากอะของวันนั้นน่ะ
เหมือนเกิดเปิดคอนเสิร์ต
เออ
คือแบบใช่
เปิดมินิคอนเสิร์ตเลย
คือแบบยืนร้องกับพื้น
โควิดก็ไม่กลัวแล้วเออ
ไม่กลัว ถึงได้บอกว่าพี่พึ่งเขาเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรจริงๆอ่ะเพราะว่ามันถือว่าเป็นวันของฉัน
เออ อ่า
และทุกคนก็ยังศรัทธาฉันแล้วคนก็
เออ
ใช่
มาจริงๆ
เออ
จริงๆศรัทธาจริงๆเลยใช่
จริงๆจริงๆ เออ
ถามว่าทุกวันเนี้ย ขอโทษนะคะไม่ได้เกี่ยวกับว่าพระเกจิบางองค์อ่ะที่แบบท่านเสียไปอ่ะ
ครับ
ไม่เกิน2-3 ปีก็เงียบไปแล้ว
เออเออ
แต่พี่พึ่งอ่ะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งซึ่งแบบทุกวันเนี้ย30 กว่าปี
โอ้
งานทุกวันนี้แบบจะเมื่อก่อน3 วัน5 วันตอนนี้9 วันแล้วนะ
เป็น 9วันแล้ว
9 วันแล้ว
9 วันแล้วเหมือนจะไม่พอนะแม่ค้าบอกว่าอยากให้อยู่นานๆนะคนเยอะ
ใช่
เป็นนักร้องคนเดียวที่ยังจัดงานมหกรรมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะร้านค้า
เออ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 
มีอยู่คนเดียว
รวมร้านค้าได้เยอะแบบขนาดนี้แล้วก็จองกันข้ามปี
ใช่ ใช่ ใช่โอ้ย
ใช่
เลย
จองอืม
จองกันข้ามปีเลยนะ
ค่ะ
ก็ยังเมื่อกี้นั่งรถมายังคุยกันเลยบอกว่านี่ไม่ใช่งานประจำปีนะนี่คืองานประจำประเทศไทย
เออ
อืม
มันเป็นเหมือนแบบเป็นงานของคนลูกทุ่ง ในกลางปีต้องเป็นงานพุ่มพวง
ใช่ใช่ใช่
ถูก
คือทุกคน พอเอ่ยคำว่างานครบรอบพุ่มพวงเนี่ย
เออ
ทุกคนจะต้องแบบว่าหนึ่ง คิดถึงพี่พึ่งเพราะความจงความรักและศรัทธา
อ่า เออ
ข้อที่สองเด็กรุ่นใหม่ก็คือ ศรัทธาความเป็นพี่พึ่งอยากจะมาร้องเพลงให้ครูบาอาจารย์ฟัง
จะมาร้อง
อ่า
บนเวทีซึ่งแบบว่าด้านหลังมีโลโก้รูปพี่พึ่ง
อ่า
และต้องมีโลโก้ว่าวัดทับกระดาน
อ่
อืม
คือเด็กรุ่นใหม่มีความ
า
ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมา
รู้สึกว่า ใช่ คือเด็กแบบได้ขึ้นเวทีตรงเนี้ยเขาจะไต่เต้าจากเด็กอายุเท่านี้เท่านี้เท่านี้คือเข้าวงการหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็จะภูมิใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเขาเขาก็จะบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เด็กเขาร้องเพลงให้กับพี่พึ่งฟัง
อืม
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กๆน้องลำไย
อ๋อ
ร้องตั้งแต่ยังไม่ออกผลงานไปยืนร้องอยู่ตรงข้างศาลา
อ๋อเหรอ
อืม
เออแล้วขึ้นเวทีไม่ได้ก็หนูขอร้องตรงด้านข้างได้ไหม
โอ้โห เออก็คือตอนนั้นก็ยังเด็กมากอะเนาะยังเด็กมาก
ยังเด็กมากแล้วทุกวันนี้น้องไปทุกปี
เออ
เหมือนน้องจ๊ะน้องจ๊ะก็ไปไปทุกปีไปทุกปี
ไปทุกปีใช่ใช่รู้สึกลำไยจะไป13พอดีใช่ไหมแล้วก็จะอันนี้จะปิดท้าย
อ่าใช่ น้องจ๊ะปิดท้าย
นางก็จะหลีกทางกันเพื่อให้แบบว่าเอองานคุณเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
ค่ะ คือไม่ได้แบบว่าหลีกทางหมายถึงว่าแล้วแต่วันใครที่จะสะดวก
อืม
เออ
เพราะว่าพี่เป็นคนจัดคิวศิลปินในทุกๆวันก็จะบอกว่า
ครับ
เราไม่ fix ว่าคุณจะต้องเจาะจงไปวันนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณส่ง
เออเออเออ
สะดวกวันไหน
รายชื่อมา
อามา
เรากลัวว่าทุกคนมีงานแล้วอยากให้ทุกคนรับงานก่อน
อ๋อ
เราก็เกรงใจแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้มาไม่ได้ขอมาวันอื่นก็ได้นะแต่ขอให้ได้มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ทุกครั้งที่มาทุกปีเจ๊โอ่งก็จะมีแบบเหรียญพี่ท็อปก็ได้มาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมไปล็อกเก็ตมาซึ่งก็คือจะทำให้ไม่เหมือนกันทุกปี
ฮะฮะฮะเป็นล็อกเก็ตเป็นล็อกเก็ต ไม่เหมือนนะคะ
แล้วคือน้องๆก็มาแล้วก็จะได้เป็นของที่ระลึกแล้วก็ได้สะสมไป
ใช่
นะครับแล้ว
น้องๆก็ภูมิใจมาก
ปีนี้มาปีนี้ไปไหม
13 ค่ะ
13 พอดีใช่ไหม13เจอกัน
13นี่ก็คือจะมาให้ทุกคนได้ฟังเพลงยายฉิมเก็บเห็ดนะเจาะจ่งเลยค่ะจะมาร้องให้พี่พึ่งฟัง
เออ อา เออ
อืม
นะครับอ้าวทำไมถึงเอาเพลงเก่าเพลงนี้มาทำกันทั้งสองคน
นี่ไง
ไปรายการเป็นกรรมการตัดสินนักร้องอยู่ในรายการชุมทาง
อ๋อชุมทางดาวทอง
และเด็กเขานำเพลงนี้มาประกวดร้องเพลงแล้ว
แต่ มันก็นานมากเลยนะเพลงเนี้ย
นั่น
คุณเตือนใจใช่ไหม
ใช่สนใจแล้วก็มารุ่นหลังสุดก็จะเป็นอ้อยใจแดนอีสาน
ก็บอกว่าน่าจะอย่างต่ำน่าจะสิแบบ
เออ
สอง
50 50 น่า
50 ปี
ถึงมะถึงมะ
จะร่วม 50นะ
ถึง
โอ้
น่าจะร่วม50
เดี๋ยวคือเด็กเอามาร้องในรายการ
ใช่มาประกวดร้องเพลง แล้วเราก็เป็นกรรมการแล้วก็บอกเออเพลงนี้มันก็แล้วเราก็ร้องเอื้อนเอ่ยตามมาเออเออ
เออ เออ เออเออเออ
เออก็คุยกับพี่ตี
เออ
พี่ตีนรพลพันทองลูกอาชัยก็เป็นกรรมการตัดสินนั่งอยู่ข้างๆบอกไอ้โอ่งเอาเพลงนี้มาร้องสิเพลงนี้ในตลาดยังไม่เกลอ
อ่า
แล้วก็บอกจริงเหรอพี่ตีพี่ตีบอกเพราะเขาเป็นนักดนตรีอยู่เขาก็บอกเฮ้ยมันยังไม่เกลอนะเพลงเนี้ย
เออเออ เออ
ลองเอามาร้องได้ แล้วหนูจะร้องยังไงพี่ในยุคปัจจุบันจะมาเอิงเอยอยู่ยังไงอ่ะพี่ตีก็บอกเฮ้ยทำดนตรีใหม่ให้มันสนุก
เออ เออ
เล่นรถแห่ก็ได้เล่นรำวงก็ได้เดี๋ยวพี่ทำให้
อา เออ อา
ก็เลยคุย่ก็บอกอ่ะโอเคงั้นจัดการเลยพี่
เออ
ก็
แล้วลิขสิทธิ์มันไปอยู่ที่ใครอยู่
อยู่กับครูจิ๋วกับพี่กบลูกสาว
ที่อาจารย์ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ลูกสาว อ่าอ่า
สะดวก
อ๋อเพลงนี้ของคุณจิ๋ว
ตอนแรกหาไม่เจอเราก็เอ๊ะเราจะเอาเพลงนี้มาร้องเราจะตามเป็นใครเนี่ยสรุปเราสนิทกับพี่กบ
โอ้ อยู่แล้วโอ้
อยู่แล
้
ว
ยเจ๊กบเนี่ยนะเออนางก็แต่งตัวสวยงามของนางไป <laughs> ตามเรื่อง
ก็ชุดเห็ดก็มาจากเขานั่นแหละ
อ๋อเหรอเออ
ให้แกเป็นคนตัด
อ่า
ใช่ใช่นะก็ไปเอามาจากในร้านที่พี่กบเช่าชุดด้วยใช่ไหม
นะคะ
มาดามโรส
มาดามโรสค่ะ
มาดามโรส
อ่
ให้พี่กบตั
เออ
า
ดก็เลยบอกพี่กบตัดชุดเห็ดให้หนูหน่อย
อ่า
ก็ นี่เขาเป็นคนออกแบบ
แล้วทำไมต้องเลือกเป็นสีแดงด้วยเออ
เขาว่าพูดมาเองบอกว่าหนูมีความรู้สึกว่าพี่พึ่งอ่ะต้องให้หนูใส่สีแดงว่ะพี่ส้ม
อืม
เออ
เขาบอกถ้าสีแดงถ้าเป็นเห็ดมันก็คือเห็ดที่มีพิษอ่ะ ร้ายร้อนร้อนแรง
อ๋อหมายความว่ายายฉิมในยุคนี้2025นี้ต้องมีพิษร้อนแรงหน่อยเออ
อ่า อ่าถูกต้อง คือถ้าไม่แดงก็ต้องเป็นดำถ้าเป็นดำมันก็จะถูกกำหนดด้วยสีว่ามัน
มันไปไหนไม่ได้เออ
ไม่ปี๊ดป๊าดเออ ถ้าสีขาวเฮ้ยมันได้ว่าสีขาวถ้าเห็ดทั่วไปมันจะเป็นสีขาวถ้าสีขาวมันธรรมดาเขาบอกสีแดงปุ๊บเฮ้ยเห็นด้วยทั้งนั้นเป็นพื้นสีแดงแล้วเป็นดอกกลมๆ
เออ อ่า
สีขาวสื่อถึงเห็ด
อ่า
อืมก็เลยพอได้เพลงมาปุ๊บเขาก็ นำมาร้อง
อ่า
ไปร้องอยู่สองครั้งสามครั้ง
อ่า
เขาร้องติดหวาน
ติดหวาน
เราลูกทุ่งไง
เออ
อืมลูกทุ่งติดหวานเพราะทั้งชีวิตเขาก็จะ
อ่า แล้วก็ร้องเพลงช้าอะไรอย่างงี้
ร้องเพลงช้า เขาก็เลยมาหาที่ร้านเพราะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เขาก็เป็นหนึ่งลูกค้าที่แบบว่าลูกค้าอันดับหนึ่ง
อ่า อ่าทำไมอ่ะ
กินบ่อย
นึกอะไรไม่ออกก็มากินก๋วยเตี๋ยว ป้าหนึ่งมาเหมือนป้าหนึ่งมีหุ้นส่วนเลยอะ
ถึงแม้ว่าจะโดนดราม่าอะไรใดๆเรื่องของก๋วยเตี๋ยวโดนแบบว่าย้ายยงย้ายไรลูกค้าก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนใด
เออ
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะลูกค้า
ลูกค้าแน่นกว่าเดิม
ๆเออ
เยอะค่ะ
ก็วันนั้นเข้ามาทั้งครอบครัวเขาอะเออมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกินไปกินมาเขาบอกพี่หนูได้เพลงแล้วนะหนูเอาเพลงยายฉิมเก็บเห็ดมาอัดบอกเอ้ยดีอะเพลงครูบาอาจารย์
ฮะ ซึ่งเจรู้จักเลย
คือเพลงนี้เป็นเพลงลิเก ถ้าพูดถึงยายฉิมเก็บเห็ดเนี่ยย้อนไปนะ
อ่า
คนที่ดูลิเก40ขึ้นแล้วกัน จะต้องรู้จักโอบะเชฟบะ
อ่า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 
ลิเกดังนครสวรรค์
อ่า
ตัวอ้วนใหญ่เป็นน้า
ใช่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 เออเออ
พอเขาบอกว่ายายฉิมเก็บเห็ดภาพนครชื่อประคองโอบะเชฟบะขึ้นมาในหัวเลยโอ้โหแล้วมันมีอยู่ตอนที่เขาร้องเอ้ากูแถมให้มึงเสร็จเขาจะนุ่งกระโปรง สั้น
ฮะ
บานๆแล้วเขาจะจับชายกระโปรงเลิกเอากูแถมให้มึงเสร็จแบบนี้ข้างในนุ่งกางเกงในสีแดงเป็นชั้นๆๆ
แฟบเออเออ เออ
โอ้ยคนดูตบมือ
คนก็กรี๊ดเออเออ
สนุก เราบอกเฮ้ยต้องร้องให้ได้แบบนั้นต้องให้สนุกแบบนั้น
อ้าวแล้วระดับสองเจนี่คือมาจะมาอย่างนี้เหมือนกันปะ
ไม่
<laughs>
ไม่มี การร้อง
<laughs> ออกการร้องเออ
พอบอกว่าพี่หนูเลยอยากให้พี่ไปร้องด้วยเอ้าเหรอ
เออ
ถ้าไปก็คือต้องไปวันนี้ละโอ่งเพราะว่าคิวพี่ไม่มีเลย
อ่า
พอพูดปุ๊บเขาวางชามก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะเช็คบิล
แล้วก็ไป
อ่ะ ฮะ
ไปเดี๋ยวนั้นเลย
ไปใส่เสียงกันวันนั้นเลย
เดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
ไปแบ่งท่อนกันในห้องอัดเลย
ไป เรียวๆเลยค่ะ
อุ้ยตาย
20 นาที ได้เรียบร้อย
อ๋อ ได้เรียบร้อย
ได้เรียบร้อยก็มานั่งแอคแล้วรอเขาว่าร้องติดหวานเขาก็จะร้องให้เพราะอย่างนั้นบอกว่าตีบอกว่าพี่โอ่งไม่เอาเพราะไม่เอาเพราะ
เออเออ
เอาแบบ
คือร้องก็ไม่แรดอ่ะเขาบอกร้องไม่แรดอ่ะ
สนุกอะ ร้องไม่แรดอะร้องไม่เป็นแม่ค้า
อ่า
เราก็บอกว่าเคยด่าลูกด่าผัวไหม
เออ
เออ
ร้องแบบด่า
<laughs> อันนี้เป็นผู้กำกับการร้อง
ใช่
เออ
คืออยากให้เขาเห็นภาพอะ
เออ
แม่ค้าเห็ดจ้าขายเห็ดจ้าใครจะซื้อ
เออ
เห็ดจ้าฉันขายเห็ดจ้ามาซื้อเห็ดจ้า
เออ
เสียงมันสะดุดคนหันมามองใครวะทำไมวะอ๋อขายเห็ด
อ่า อ่า
บอกอารมณ์เขา
เออมัน
ก็เลยได้มาเขาก็บอกว่าถ้างั้นหนูต้องหลบไปทางแบบเนอเนอหน่อยออกสุพรรณหน่อย
ใส่ใส่ภาษาสุพรรณเข้าไป
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะเนอเนอสุพรรณเอ้ยได้
เออ
เอาละก็ได้มา
เออเขาเรียกว่ากว่าจะหาร่องเจอ
ใช่
เออ
ก็คือแบ่งแยกกันคือในความคิดของเขาอ่ะมันต้องเปลี่ยนตรงนี้มันต้องใส่อันนี้เขาเป็นคนที่หัวแบบความคิดเขาเหมือนพี่พึ่งนะคือแบบเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้อันนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นคนที่แบบไม่
อืม เออ
คือพอร้อง
ทุกอย่าง ไม่เป็น pattern อ่ะ
พอมันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย
ฮะ
มันจะเป็น pattern เดิมใช่ไหมเราก็บอกว่าให้ขยับดีกว่าให้เปลี่ยนเอาท่อน3ไปไว้ท่อน1เอาท่อน1มาไว้ท่อน2ท่อน2ไปไว้ท่อน5ขยับตรงนี้แล้วเอาแรปเติมแรปหน่อย
ครับ เออ
แรปเนี่ยมันมีที่มาพอเราอัดเสร็จวันนั้นที่เราสั่งสลับท่อนเลยเรียบร้อย
ครับ
กลับมาบ้าน ตี 1นอนไม่หลับ
ก็เอามาฟังนะพอเราเสร็จแล้วมันก็ต้องเอามาฟังใช่ไหมกลับมาฟังป่ะ
ใช่นอนไม่หลับคือทำไมรู้ป่ะไม่ได้อ่ะ มันต้องแปลกใหม่มันต้องสนุกกว่านี้มันน่าจะมีแรปเพิ่มมากกว่านี้ ไลน์ไปหาเขาเลย ดึกแล้วตี
ขอแรป
1แล้ว ตื่นแล้วโทรหาพี่ด้วยพี่ว่าพี่จะเพิ่มท่อนแรป
เออ
เขาตื่นแล้วก็โทรมา
เออ
พอได้คุยปุ๊บก็โทรหาพี่ตีตีบอกว่าโอ้ไม่ทันแล้วค่ะส่ง mix แล้ว
โอ้ยโอ้โหไม่ได้ละ
พี่โทรอีกทีสิ
เออ
mix ถึงไหนแล้ว
เออ
เผื่อ mix ยังไม่ถึงท่อนแรป
อ่ะ
โทรไปห้อง mix เสีย
อ่าโทรไปที่ห้อง mix เลย
ใช่ห้อง
เออ
มือ mix
mix เสีย
เออ
ยัง mix ไม่ได้บอกอันนั้นดึงกลับมาก่อน
เออ
ขอเติมแรปสักท่อนหนึ่งพอดึงกลับมาปุ๊บพี่ตีบอกว่าเติมทั้งท่อนไม่ได้พี่ส้มเพราะว่ามันถูกกำหนดแล้วมันจะมีช่องว่างอยู่ประมาณสัก 4-5 วิ
เออ
พี่จะเติมได้แค่ 4-5 คำ
อุ้ยตาย
ก็ยังดีวะ
เอาสักหน่อยหนึ่ง
เอาสักหน่อยนึงเพราะว่าถ้าแก้ใหม่ถ้าแก้ทั้งท่อนเนี่ยมันต้องรื้อ
เออ มันต้องดนตรีใหม่หมดเลย
แล้วไม่ทันเพราะว่าเขาต้องรีบ
อ่า
ทุกอย่างคือมันรันเร็วรีบมาก
อ่า
ก็เลยได้เติมเดิมเติมไปหน่อยนึงเออพอเติมไปก็รู้สึกเออก็ยังดีเว้ยมันก็ได้ท่อนสนุกได้ความสนุกขึ้นมาได้อมยิ้มก็บอกว่าเพลงนี้ฟังแล้วอมยิ้มนะคะยายฉิมเก็บเห็ด
เออ อ่า อ่ามิวสิกวิดีโอไปถ่ายกันที่ไหนยังไงฮะ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ถ่ายก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่
อ๋อไม่ต้องมีโลอื่นเลยเอาโลนี้เลยแหละ
ถูกค่ะสวยด้วยเดี๋ยวออกมาดูเดี๋ยวนะเดี๋ยวเร็วนี้ค่ะ
เออ นี่ นะครับแล้วก็จะได้ไปร้องกันในงานของพี่พึ่งวันที่13
ใช่
มิถุนายนนี้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวงานของพี่พึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่8นี่แหละ
ค่ะ 8 ถึง
ค่ะ
16ค่ะ
8ถึง16เลย9วัน9คืน เห็นโปสเตอร์แล้วแบบว่า
นักร้องเป็นหัวเห็ดนะ
คือแบบ
เห็นไหมเห็นหัวนักร้องไหม
จริง
นี่มันบานเป็นดอกเห็ดเลยอ่ะ
ใครวะ ใครวะอะไรเนี่ยต้องถ่างดู
กดซูมดู
ต้องถ่างดูให้มีใครเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
เยอะค่ะ
เออ
ที่ทำให้รู้ว่าคนรักพี่พึ่งเยอะขนาดไหนเห็นไหม
ใช่ถูก
ในแต่ละปีในแต่ละปีต้องบอกว่าและเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังเกิดอ่ะ
ศิลปิน
อืม
เขาก็อยากจะไปขอรูปหนูสักนิดนึงก็ยังดี
อ่า
อันนี้ใช่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกอ่าตามสบาย
เออก็พยายามจะใส่ให้ครบถ้วนทั่ว
เหลือแตะขอบแล้วตอนนี้เหลือแตะขอบแล้วขอบ
ใช่ ใช่
ทุกคน
ป้ายแล้ว
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออนะต้องบอกเลยว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆของวงการลูกทุ่ง
ใช่
นะเราก็ต้องบอกว่านี่แหละ
ทุกปี
คือ เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์พุ่มพวงดีกว่า
อ่าใช
ขอเรียกแบบนี้เลยปรากฏการณ์พุ่มพวง
่ ถูก
อ่า
นะเพราะว่าทุกปีทุกปีแล้วก็แบบว่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกๆปีแล้วก็ได้รับแรงศรัทธานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมองย้อนกลับไปมันมีอยู่อันหนึ่งเมื่อปีก่อนนะที่มันมีคนที่เข้าไปโพสต์ใน
ทุกปีเนาะ
YouTube อ่ะเพลงพุ่มพวงอ่ะ ที่คนเข้าไปคอมเมนต์ เห็นไหมที่กลายเป็นเรื่องตลกตลกอ่ะที่แบบว่าเหมือนไปคอมเมนต์พี่พึ่งในคลิปที่ร้องเพลงส้มตำอ่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่า
อ๋อ
เอื้อนอีกหน่อยนึงนะฝึกอีกนิดนึงก็จะดีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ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 
ใช่
เจเห็นครั้งแรกรู้สึกยังไงว่า
เห็นเนี่ย มีความรู้สึกว่า
โกรธหรือว่าหรืออะไรยังไงไหม
คำแรกที่หลุดปากมา
คือ
เขารู้ป่ะอยู่พุ่มพวงตายแล้ว
ได้เคยไหมที่อาจจะไม่รู้
<laughs> อ่าฮะ
อาจจะไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งเขาอาจจะไปฟังเกาหลีหรืออะไรยังไงแล้วก็เพิ่นไถ่ๆไปเจอฟีดนี้
อ่า
ใช่
ต้องการแบบว่าแสดงพลานุภาพเล็กน้อย
น่าจะพิมพ์ไปตอบรู้หรือยังคะว่าพี่พึ่งพุ่มพวงตายแล้ว
อ่า
ตายแล้ว
<laughs> คือแบบว่าไอเราพอเห็นปุ๊บเรานึกเฮ้ยเขารู้หรือยังว่าพี่พึ่งตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือพุ่มพวงน่าจะแบบว่าเอื้อนอีกสักนิดนึง
อืม
ที่เขาโพสต์เข้าไปว่า
เออฝึกอีกหน่อยนึง
ฝึกอีกหน่อยนึง
จะดีจะดี
โอ้โหพวก คอมเมนต์ต่อมา เขาโดนถล่มแบบโอ้โห มากมายอืม
มากมายเออ
มากมาย
นะก็ถือได้ว่าเป็น
เป็นเรื่องโจ๊กไป
เรื่องโจของคนในวงการไปนะบางคนอาจจะว่าไม่รู้จักคือเด็กใหม่
อืม
ไอไก่ก็โทรมาเจ๊มึงบ้าเปล่า
ๆเออเออ
ขานั้นก็รู้อยู่
อ่า ค่ะแล้วก็บู๊ลุยอย่างเดียว
ขานั้นอ่า อ่า
อาจจะเย็นๆบางทีน้องก็อาจจะบอกว่า
เอาบอก เขาไม่รู้เรื่องเออเขาอาจจะไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้จริงๆอะไรอย่างนี้เออ
ก็ด้วยความหวังด
อืม
ีเพราะว่าคนเราเนี่ยเอาจริงๆนะนักร้องอาชีพก็ช่างอะเนาะ
เออ
เวลาที่ร้องสดเนี่ยมันร่างกายอ่ะบางทีมันบังคับ
ในทุก
มันทนไม่ได้บางทีมันเจ็บมันป่วย
เออ
ในแต่ละวัน
ไม่มีใครรู้แต่ละวันมันไม่เหมือนกัน
อืม เออ
อืม
นะครับอ้าวให้ทั้งคู่ได้ฝากถึงเพลงนี้หน่อยนิดนึงนะครับแล้วก็มิวสิกวิดีโอเนี่ย ในช่องไหนช่องทางไหนและติดตามยังไงบ้างครับ
ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะตอนนี้ก็ตอนนี้ติดตามได้แบบสลักจิตดวงจันทร์กับพี่ส้มเช้งเนี่ยกดยายฉิมเก็บเห็ดเนี่ยขึ้นแล้วทั้งคู่
ขึ้นละ
ทั้งคู่เลย
เลยตอนนี้
ชุดแดง
ค่ะ
ใช่ไหม
มาแล้วนะคะ
จุดแดงมาแล้ว
อ่า
ก็ทุกแพลตฟอร์มโอ่งสลักจิตดวงจันทร์นะคะหรือ search เข้าว่า
ค่ะ
ยายฉิมเก็บเห็ดส้มเช้งนะคะก็ขึ้นแล้ว
เออ ก็จะขึ้นมาเหมือน
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
กันนะเออ
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะนักร้องสองผู้เฒ่านะคะกับเพลงที่ฟังแล้วอมยิ้มยายฉิมเก็บเห็ดค่ะ
อ่า
นี่ขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย
เออ
สโลแกนมาใหม่แล้วเนี่ย
มาใหม่กัน
อ่าถูกต้องนะ <laughs> ฟังฟังแล้วอมยิ้มอย่าฉิมเก็บเห็ดเออนะฮะ
<laughs>
เพราะเรามีเห็ดอีปีไง
ใช่
เออ
โอ้
ใช่ใช่ใช่
โอ้ถามว่าอะไรก็ไอ้ตอนนี้แหละเราอ่ะมันมีจริงๆมันต้องต่อยาวกว่านี้แต่
เออแต่เราเอาแค่นี้พอให้คนเอาไปคิด
เวลามันไม่พอไงเออมีเห็ดอีปีมีอีเห็ดเออ
อ๋อเหรออ๋อ อ่า <laughs> จริงๆนะจริงๆแล้วตอนที่เราเปิดครั้งแรกฮะเฮลิปีไว้
ตกใจ
<laughs> มีด้วยเออก็เอาไปต่อกันเองแหละนะ
ใช่ อ่า
อ่า
ก็เป็นเรื่องของเพลง ในยุคนั้นที่ข้ามกาลเวลามาถึงในยุคนี้
ใช่
กับดนตรีใหม่ๆที่เป็นสไตล์ของพี่ตีนฤพลแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าก็รถแห่เล่นได้รำวงเล่นได้
เล่นได้
ถูกต้องค่ะ
เออนะครับ
ใครก็เล่นได้ใครก็ร้องได้นะคะเพลงนี้รับรองไม่มีเรื่องฟ้องร้องลิขสิทธิ์ค่ะ
อ่านะครับ
อยากทุกคนไม่ว่าจะเป็นนางเอกลิเกนะคะนางโกงลิเกนางโจ๊กลิเกวอนถึง โอ้โหพ่อแม่พี่น้องที่เป็นลิเกนะลูกลิเกเนาะลูกพ่อแก่นำไปร้องอยากให้เห็นภาพนั้นนะโอบะเชฟบะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เออ เอ อ ใช่ เออ เออ เดี๋ยวจะไปยุเดี๋ยวจะไปยุไหทองคำ
เออ
ให้นางลำไยเอาเพลงนี้ไปร้อง
เออ
วันนั้นคุยกับพี่ประจักษ์อยู่
เออเออเออ
เขาก็บอกว่าได้ได้ได้ เขาขอลิงก์เพลงนี้ไปก็เลยส่งไปให้
อ่า ได้แล้วเราไปแกะนะ
แต่ปรับ
อ่า
แล้วค่อยดูนะนางจะไป arrange ใหม่
ใช่
นักดนตรีวงนางอ่ะเก่ง
อืม
นางสามารถคือสมมุติว่าเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยที่เล่นเหมือนกันอ่ะวงนั้นวงนี้แต่ว่าเฮ้ยทำไมเวลาเราฟังดนตรีที่ลำไยเล่นทำไมมันสนุกวะ
อ่า
เออมัน
อืม
เออเพราะว่านาง arrange จังหวะตกกอง
โตโตโต
จังหวะอ่า
จังหวะตกกองกระเดื่องกระเดื่องกองนาง
อ๋อใช่ นางร้องจังหวะตกกองถูกต้อง
เออจังหวะตกเขาเรียกว่าจังหวะตกซึ่งร้องยาก
ยาก
อืม
แต่ถ้าเกิดใครร้องอ่ะจะมาทำให้รู้สึกว่ามันจะชวนเต้นกว่าสามช่าธรรมดา
ถูกต้อง
เอ
อ๋อ
ถูกต้องแล้ว
ออันนี้คืออัจฉริยะของนาง
create ท่าเต้นให้ด้วยนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราจะลงใน TikTok นะใคร create ท่าเต้นแล้วก็มียอดวิวสูงสุดมีรางวัลด้วยอ่า
อ่าได้ก็ไปลงในTikTok ส่วนตัวกันแล้วก็แฮชแท็กยายฉิมเก็บเห็ดเออนะฮะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาเปิดไมค์เมาส์กันแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ส่งท้ายด้วยเพลงนี้ครับ
ใช่ ใช่ ใช่
Sound Check กับเพลงยายฉิมเก็บเห็ดนะครับพี่โอ่งแล้วก็พี่ส้มเช้งสามช่านะคะโอเควันนี้ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
สวัสดีคร
ค่ะ
ะ
ับ เปิดไมค์เม้าท์
คนลูกทุ่งสาวเช็ค
Sound Check Sound Check